ซ่อมบอร์ดแอร์เปิดไม่ติดด้วยบอร์ด mho switching ที่เพิ่งหัดลองเมื่อตะกี้ โดยเจ้าบอร์ดตัวนี้เนี่ยมันจะทำหน้าที่ควบคุมกระแสให้กับหม้อแปลง switching ตัวเหลืองๆตัวเดิมของเรานั่นเอง เรามาซ้อมกันดีกว่า จุดแรกจะเป็นจุดที่กระแสไหลเข้าหม้อแปลงและออกจากหม้อแปลงไปเข้าขา D ของ MOSFET ครับ จุดที่ สอง จะเป็นจุดที่ไหลออกจากขา S ไปครบวงจรที่ขั้วลบนั่นเอง คราวนี้สัญญาณที่มาขา G เนี่ยมันมีปัญหาไม่สามารถที่จะควบคุมกระแส ไอ ดี ไอ เอส ได้ ในเมื่อซ่อมไม่เป็น พี่เขาก็เลยให้บอร์ดนี้มา ซึ่งบอร์ดนี้จะควบคุมกระแสให้กับหม้อแปลงครับ โดยกระแสจะไหลเข้าหม้อแปลงแล้วออกจากหม้อแปลงไปเข้าสายสีแดงของบอร์ด mho ตัวนี้ ออกสายสีดำจากบอร์ด mho ตัวนี้ไปครบวงจรที่ขั้วลบของไฟ สามร้อย โวลต์ครับ และสายสุดท้ายสายสีน้ำเงินหรือว่า blue เนี่ยไดอะแกรมเขาบอกว่าให้ไปต่อกับ Opto Feedback นะครับในตำแหน่งขา collector ของ Opto Coupler นั่นเองครับ หมดแล้วนะครับ ทั้งหมดมีแค่ สาม สาย ทดลองเสียบปลั๊กและรอระเบิด อันนี้คือเสียงในหัวครับ อ่ะโอเค ไฟติดมีแรงดัน สิบสอง โวลต์ เดี๋ยวเราไปทดลองกับบอร์ดจริง ๆ เลยดีกว่า ซึ่งบอร์ดเดิมเนี่ยมันช็อตนะครับ เสียบปลั๊กไปเนี่ยฟิวส์ระเบิดตุ้มตามเลย ในที่นี้ก็จะเป็น MOSFET ขา ดี เอส ที่มันช็อตนะครับ เราก็จะปลดมันออก สังเกตว่าจ่ายไฟไปใหม่แล้วเนี่ย มันก็จะเลิกช็อตแล้ว หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาบอร์ด mho เนี่ยนะไปใส่แทนที่ตำแหน่ง MOSFET นั่นเอง โดยสายสีแดงเนี่ยต่อที่ตำแหน่งขา D ครับ ส่วนสายสีดำไปต่อที่ตำแหน่งขา S และบัดกรีให้เรียบร้อยนั่นเอง ก็จะเป็นทิศทางกระแสที่ควบคุมหม้อแปลง switching ตัวเดิมครับ จากนั้นจะเหลือสายอีกหนึ่งเส้นนั่นก็คือสายสีน้ำเงิน เราจะต้องหาเจ้าตัว opto นะฮะ และปลดมันออกมาเพื่อที่เราจะได้มาบัดกรีในตำแหน่งขา collector หรือว่าขา สี่ ของ opto ครับต่อ สาม เส้นเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลย จากนั้นมาลุ้นกันอีกแล้วนะฮะ ก็คือการเสียบปลั๊กครับ มีเสียงในหัวตลอด จากนั้นนะครับมาวัดแรงดันดูว่ามันตรงกับที่บอร์ดเนี่ยระบุไว้หรือเปล่า นั่นก็คือ ground เทียบ สิบสี่ โวลต์เนี่ยจะต้องได้ สิบสี่ โวลต์ ground เทียบ ห้า โวลต์ก็จะต้องได้ ห้า โวลต์นั่นเองครับ เมื่อทุกอย่างออกมาดูดีก็ทดลองต่อมอเตอร์คอยล์เย็นทดลองต่อหลอดไส้แทนคอมเพรสเซอร์ แต่ก็ยังนึกไม่ออกว่าจะเอาบอร์ดนี้ไว้อีท่าไหน สรุปไอ้เจ้าบอร์ด mho ตัวนี้มันก็มีหน้าที่ควบคุมหม้อแปลง switching ตัวเดิมในวงจรของเรานะครับ โดยจะเป็นสายสีแดงกับสีดำนั่นเองครับ ซึ่งถ้าดูในบอร์ดเนี่ยมันก็มี MOSFET แล้วก็ตัวกำเนิดสัญญาณอยู่ในบอร์ด mho นั่นแหละ